กระทรวงศึกษาธิการไม่เลื่อนเปิดเทอม สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ พร้อมแผนเรียนออนไลน์ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษา และผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถึงการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีข้อสรุปว่าการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ยังเป็นไปตามกำหนดเดิม คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น ก็อาจเสนอให้มีการเลื่อนเปิดภาคเรียนออกไปก่อนเป็นวันที่ หนึ่ง มิถุนายน แต่ทั้งนี้จะต้องขึ้นอยู่กับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พิจารณาอีกครั้ง ด้านดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า สพฐ.ได้มีการวางแผนการดำเนินการต่างๆ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกคน ได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับสบค โดยได้กำชับไปยังผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง หากเปิดภาคเรียนแล้ว ผู้ปกครองไม่มั่นใจในการส่งบุตรหลานมาที่โรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งรูปแบบออนไลน์ ออนไซต์ และ on hand ให้โรงเรียนประเมินความพร้อมในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ตามบริบทของโรงเรียนในแต่ละพื้นที่ เพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึง